สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านรองเท้าเหรียญทองนะคะ วันนี้เรามีสินค้า Body Glove นะคะ ลูกค้าเป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเข้ามาด้วยกัน3สีเป็นสวมนะคะ เป็นสวมมี3สีมีสีชมพู สีกรมแล้วก็สีขาวนะคะ สีที่1นะคะเป็นสีชมพูนะคะ ตรงข้างหน้าเขาจะติดโลโก้มือเป็นงาน Body Glove นะคะ ลูกค้าไซส์36ถึง41นะคะ รหัส BGL 73 73-5 นะคะ ลูกค้าเข้ามาใหม่ๆสวย งานตัวนี้พื้นของเขา หนากว่าเดิมนะคะ ลูกค้าหนาแล้วก็นุ่มกว่าเดิมนะคะ ลูกค้าเข้ามาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าพื้นของเขาจะหนา ไม่บางเหมือนเดิมนะคะ ราคาส่ง750 บาทนะคะ คู่ละ125 บาทนะ ต่อมาจะเป็นสีกรมนะคะ ลูกค้านี่สีกรมนะ เป็นงานของผู้หญิงนะคะ ลูกค้าเป็นงานของผู้หญิง ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ ลูกค้าเพราะตอนนี้คือมาไวไปไวนะคะ ลูกค้ามาไวไปไว ต่อมาเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้า สีขาวงานของเราสวยมากๆเลยนะ ใสขาวสะอาดมากๆเลย ลูกค้าท่านไหนที่ชอบใสๆขาวๆสะอาดเรียบง่ายนะคะ สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เป็นงานแท้นะคะของ Body Glove จากโรงงานโดยตรงนะคะ ทางร้านของเราไม่มีของปลอมนะคะ ลูกค้า ของเข้าไม่เยอะนะคะ ลูกค้าสต็อกแน่นๆนะคะ มีด้วยกัน3สีแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะลงรูปอัปเดตสินค้าให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อกันมาตอนนี้ได้เลยนะคะ สั่งตอนนี้จัดตอนนี้นะคะ